สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห สวัสดีครับเสี่ย โอ้ย เติมน้ำมัน ก็เติมสายเหรอวะ เติมน้ำมันก่อนเลย โอ้ ไปแล้ว ได้จักเที่ยวแล้วครับ คือบ่บอกนะ เสี่ยบอย ได้จักเที่ยวแล้ว สองเที่ยว กรึบ โอ้โห ไปแล้วครับ ว้าว อู้ ส้มจอนี่คือขี่รถแห้งเลยวะ โอ้ย เบรกแน่ เบาๆ ลูกพี่ ฮู้ ตกใจหมดเลย เฮ้ย จานไปไหน
ไปข้างหน้า
โอ้ จานอ๋อ โอ้ สวัสดีครับเถ้าแก่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมเดิน
แซมแลน
ทำไมไม่วิ่งอ่ะ ฮะ
ไปเลย
เออ แซมวิ่งต้องวิ่ง เดินได้ยังไง
เถ้าแก่ติน คลุมหน้าคลุมตาเลย ครับ แม็กผมนะ 16,000 ครับ ครับ ของ MK น่ะ ของหนุ่มเม้งอ่ะ มันเป็นล้อเบาดิ ใช่ 16,000 พี่ตินจะใส่เหรอ จะใส่แบบไหนอ่ะ ห้าก้านห้ารูนะ ต้องใส่อะแดปเตอร์ดิ ใส่ แต่มันจะล้นหน่อย น้อยนึง แต่มันต้องใส่ ถ้าไม่อยากล้นมากก็ใส่ประมาณ 8.5 8 ครึ่งอ่ะ 8 ครึ่งสี่วงเลย มันจะไม่ค่อยล้นเท่าไหร่ แล้วใส่อะแดปเตอร์ครึ่งนิ้ว ใช่ ถ้าเป็น 9 ครึ่ง 10 ครึ่งมันก็จะล้น ใช่ครับ ผมโหลดหน้า 1 หลัง 4 ครับ น่าจะเชิดๆ นิดนึง จัดเลยเนี่ย แล้วรถจารย์ชูมาวันไหนอ่ะ โอ้ ยังไม่ได้เลย เสี่ยตินอยากจัดแม็กแล้วครับ เอ้า อุ้ย ทำไมมาเร็วจังเลย <coughs> ฝาครอบหาย อู้ ใส่เยอะมากเลยนะ ไปแล้วครับ <laughs> ฝาครอบหาย <laughs> แต่หมู่บ้านแล้ว อู้ ทางจะหนืดๆ สักหน่อย ไปลูกพี่ แอน โอ้ ขูดวะน่ะ ขูด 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 <laughs> เออ กันชนขูดแล้ว ถอดออกแน่ บี้เด้ บี้เด้ มันขูดแล้วแม่ ขูดประมาณส่ำนี่แหละ ถอดออกเลยเจ้า เดี๋ยวเสียนะ <laughs> เดี๋ยวเถ้าแก่ด่านะ <laughs> โอ้ย เหยียบเนี่ยเว้ย <coughs> นี่ครับ มันเริ่มสูงละ ตรงนี้ ใครไม่ถอดกันชนนี่ บี้หมดครับ ถ้ามันลึกๆ สักหน่อยนะ ผู้รับเหมาก็จะมาอีกแล้วครับ โอ้โห ดูเมฆสิ เมื่อวานก็ตกครับ เมื่อวาน โอ้ มาเร็วจัด ต้อมหมอความครับ มาแล้ว เนี่ย ทำเที่ยวหน่อย โอ้โห อยู่กับส้มลายครับ เจ้าส้มลาย จารย์ชูนี่ตักเร็วมากเลยครับ แป๊บเดียวออก แป๊บเดียวออกเลย ได้อยู่มั้ง คนละ 20 กว่าเที่ยว วันหนึ่งครับ จารย์โอ ขึ้นหลังเสืออย่างเดียวเลยครับงานนี้ จัดหลังเสืออย่างเดียวเลย ไป โอ้ กระโปรงนี้ติดแล้ว โอ้ ใส่เยอะ ใส่เยอะ โอ้โห รีบหน่อยลูกพี่เอ้ย <laughs> ฝนจะมาแล้วไหม โอ้ รถเสี่ยต้อมนี่เขาสะอาดทุกวันเลยครับ ไปล้างรถทุกวันเลยมั้งเนี่ย เอาไปจารย์ โอ้โห ไปแล้ว ชิวๆ ครับ อ่ะ นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ